ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมาพบกับผมนะครับใน KAMCG TV วันนี้ผมจะมาสอนวิธี แต่งชุดคริสต์มาสนะครับ ใน skin ตัวเองนะครับ โอเคขั้นตอนแรกคุณจะต้องมีแอป 3 ตัวนี้เลยนะ แอปแรกคือ ES File Player หนึ่งนะครับ แอปแรกคือ ES File Player แล้วก็อีกแอปคือ SK ไปโหลดใน Play Store ได้นะครับแอปนี้ แล้วอันสุดท้ายคือ Minecraft นะครับ โอเคครับตอนแรกคุณจะต้องมี skin ของตัวเองก่อนนะ เมื่อคุณไปโหลด skin จากคนอื่น เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณเข้าไปที่ S อันนี้เลยนะ อันนี้เลยนะครับให้เข้าไปที่อันนี้เลย เข้าไปแล้วนะรอก่อนนะ โอเคนะ อาจจะ สั้นก็ต้องขออภัยกันเลยให้คุณกดเช็ค ถูก กดเช็คถูกแล้วรอนะ นี่นะมันก็จะเป็นอย่างนี้ให้คุณกดรูปบวกนะครับบวกสีเขียวนะครับ โอเค กดไปเลยรอนะ พอดีเน็ตไม่แรง โอเค ให้คุณกดบวกอีกทีนะ กดแล้ว ให้คุณ ออก บวก แล้วให้คุณกด ที่เหมือนแฟ้มอะที่อยู่ด้านล่างรูปคนสอง สองสามคนครับด้านล่างสุดเลยให้คุณกดเข้าไปครับ และให้คุณไปหาไฟล์ที่ คุณ มา skin นะครับ ผมเก็บไว้ที่เกมนะ และผมก็ต้องหาคำว่าเกมนะถ้าคุณกดไป ถ้าคุณ เก็บไว้ที่ดาวน์โหลดก็ นี่อะไรแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ เดี๋ยวผมไปเก็บทำอีกรอบอันนี้ คืออะไร ให้คุณ โหลดชุดสตาร์นะผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปเนาะ อันนี้อาจจะ อันนี้ skin ตอนที่ผมใส่ชุดซานต้านะ โอเค เมื่อคุณได้ชุดซานต้าแล้วให้คุณ กดออกแล้วคุณไปหา skin ตัวเองนะ ให้คุณไปหา skin ตัวเองนะแล้วนี้ผมหา เข้าเกมโอเคเกม ทำไมเกมมันไม่มี ดี ไม่มีนะครับ ดาวน์โหลด ผมอาจจะเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดก็เป็นได้ นะครับ ไหลลงมา ไม่ใช่ไหม เดี๋ยว ลบก่อนนะครับเย็ด ลบ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับผมไปหาก่อน ผมอาจจะหานานก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ เดี๋ยวผมตัดคลิปแป๊บนะครับ โอเคนะกว่าผมจะหาได้ ใช้เวลานานมากเลยนะ โอ้แป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับหน้าตา skin ผมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ โอเคให้กดเข้าไปที่รูป ชุดซันต้านะครับ กดเข้าไปเสร็จแล้ว ไม่ต้องตกแต่งอะไรนะครับ ไม่ต้องตกแต่งนะ มันจะมี สัญลักษณ์ มันจะมีสัญลักษณ์อย่างนี้อยู่นะ ที่เอาไว้เปิดอ่ะให้คุณเปิดออกแล้วมันก็จะมีหน้าตา ให้คุณเอาหน้าตาของ skin ตัวเองมาใส่นะ แค่นี้คุณก็จะได้นะเดี๋ยวผมใส่สีขาวก่อน โอเค ต่อไปก็สีแดง โอเคนะให้มันตกแต่ง skin ของคุณอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ ของผมเป็นอย่างนี้ ผมก็ต้องทำนะ โอเคนะ ทำไปเลยครับ ทำไปให้จนเสร็จครับ โอเค เสร็จแล้วด้านบนผมก็จะต้องทำ ระบายให้หมดเลยเนาะ โอเคเมื่อเสร็จแล้วนะ ให้คุณ กดออก แล้วมันจะมี หน้าตา skin เราใส่ชุด อันนี้นะใส่ชุดคริสต์มาสครับให้คุณกดค้างไปนะครับแล้วให้คุณ มีคำว่ามีรูปแฟ้มอยู่นะครับให้คุณกดรูปแฟ้มนะครับ กดแล้วให้คุณกดตรงไหนก็ได้ ให้ ผมจะกดตรง ดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลด กดโอเค ครับแค่นี้นะครับมันจะแยกไฟล์ไปแล้ว แล้วให้คุณเข้าเกมมาครับนะครับ เข้าเกมมาครับรอกันครับ อันนี้ผมอัดคลิปเช้านะครับ เช้าหรือกลางคืนก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเช้า ตอนนี้คนดู กำลังดูผมนะครับ โอเค แล้วมันจะเป็นแบบอย่างนี้กดไปที่เสื้อผ้า กดตรงนี้ ให้ รอนะ แล้วมันจะมีคำว่าดาวน์โหลดให้คุณกดเข้าไป นี่นะมันก็จะมี รูปอันนี้นะหรือคุณจะย้ายไปที่ DCIM ก็ได้นะมันดีมากเลยนะ แต่ผมชอบย้ายไปที่เกม ย้ายไปที่เกมเสร็จแล้วกด skin ตัวเองเลยนะ แค่นี้นะ มันก็จะได้ skin คริสต์มาสนะครับนี่นะ นี่นะครับ skin คริสต์มาส แต่ผมใส่ชื่อกัน โอเคนะ แมปลับจะได้ถูกเปิดเผยนะ โอเค รอนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันจะได้จริงเนี่ย จริงๆเลยนะ สัวชุดคริสต์มาส ผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ โอเครอก่อน โอเคเสร็จแล้ว โอเคนะ มาดูกันเลยนะครับว่ามันจะ นี่นะ skin เราก็จะใส่ชุดคริสต์มาสแล้วนะ โอ้ ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ บ๊ายบาย